กดที่ปุ่ม My ZFX เพื่อไปสู่หน้าระบบ My ZFX กรอกอีเมลหรือเลือกหมายเลขโทรศัพท์และรหัสผ่านของท่านที่ใช้สมัครเพื่อเข้าสู่ระบบ My ZFX กดเข้าสู่ระบบเพื่อไปขั้นตอนถัดไป หลังจากกดฝากเงินเราจะเจอหน้าถัดไปในลักษณะนี้ โดยท่านจะเห็นว่า ZFX จะมีระบบช่องทางการฝากเงินให้เลือกหลากหลายช่องทาง ช่องทางที่ 1 สแกน QR Code โดยช่องทางสแกน QR Code ปัจจุบันเราจะมีให้เลือกทั้งหมด 4 ช่องทาง ช่องทางที่ 2 Local Bank Transfer โดยช่องทาง Local Bank Transfer ปัจจุบันเราจะมีให้เลือกทั้งหมด 4 ช่องทางเช่นเดียวกัน ซึ่งเราจะเห็นว่าแต่ละช่องทางจะมีข้อกำหนดว่าต้องใช้สกุลเงินใดในการทำธุรกรรมการฝากเงินในช่องทางนั้นๆ โดยแต่ละช่องทางจะมีการระบุจำนวนเงินขั้นต่ำและสูงสุดในการฝากแต่ละครั้งเป็นเรทดอลลาร์ ยกตัวอย่างเช่น เลือก One to Pay ในการฝากเงิน ท่านจะต้องฝากขั้นต่ำต่อ 1 ครั้งคือ 5 USD หรือ 5 ดอลลาร์ หลังจากท่านเลือกช่องทางการฝากเงินแล้ว ให้กดปุ่มฝากเงินด้านขวามือของช่องทางนั้นๆ ในระบบ ZFX นอกเหนือจากช่องทางระบบฝากเงินด้วยสแกน QR Code และ Local Bank Transfer แล้ว ทางระบบยังมีช่องทาง Digital Currency Visa Master และ e-Wallet ให้เราได้เลือกช่องทางการฝากเงินได้หลากหลายขึ้น ซึ่งนั่นรวมถึงช่องทางการฝากเงินจากระบบ International Bank Wire ยกตัวอย่างการฝากเงินด้วยระบบช่องทาง One to Pay ด้วยตัวอย่างนี้จะฝากผ่านระบบ One to Pay โปรดเลือกบัญชีเทรดของท่านที่ต้องการจะฝากเงิน โดยช่องนี้เราจะกรอกหรือระบุจำนวนเงินที่เราต้องการจะฝากเป็นหน่วยดอลลาร์ โดยในรูปภาพตัวอย่างเราจะฝากที่ 50 ดอลลาร์ โดยกรอบนี้จะระบุหรือแปลค่าเงินดอลลาร์เป็นไทยบาทให้เราได้เห็นว่าจำนวนเงินที่เราจะฝากอัตราแลกเปลี่ยนแบบเรียลไทม์เป็นไทยบาท ณ เวลาที่เราทำธุรกรรมเท่ากับเท่าไหร่ หลังจากเราตรวจสอบข้อมูลที่เราได้เลือกและกรอกเบื้องต้นอีกครั้งแล้ว หากถูกต้องครบถ้วนให้เราเลือกยืนยันการฝากเงินเพื่อไปสู่ขั้นตอนถัดไป หลังจากกดยืนยันการฝากเงินแล้ว เราจะเห็นว่าระบบ One to Pay จะขึ้น QR Code ในลักษณะนี้ให้ โดยเราจะต้องสแกน QR Code ดังกล่าวในการชำระเงิน ซึ่งสามารถสแกนชำระได้ทันที หรือเซฟรูปภาพแล้วนำไปชำระในระบบ QR Code ในแอป Mobile Banking โปรดทราบ ชื่อเจ้าของบัญชีธนาคารในการชำระเงิน ต้องตรงกันกับบัญชีเทรดของท่าน หลังชำระเสร็จสมบูรณ์ให้กดที่ Confirm เพื่อยืนยันการชำระเงิน หลังจากทำการฝากเงินและชำระเรียบร้อยจำนวนเงินฝากหรือ balance จะถูกเพิ่มขึ้นตามจำนวนที่เราได้ระบุไว้ในการฝากข้างต้น ดังรูปภาพ